พี่น้องท่านใดนะคะ ถ้ามีคำถามถามได้เลยนะคะ
เป็นอันเนี้ยค่ะพี่สา
ค่ะ ค่ะ เป็นแผลเขาถามว่าอย่างไรเอ่ย
ใช่ คือพี่นุชพี่นุชรบกวนพี่นุชถามให้หน่อยค่ะ
พี่นุชปิดไมค์อยู่ค่ะ
ถามไปเลยครับ ขอขออนุญาตสอบถามค่ะ ลูกสาวเป็นคล้ายๆแผล ที่แขนค่ะ มีอาการเจ็บแสบนิดๆ เป็นตั้งแต่เมื่อวาน ตอนนี้ใช้น้ำปัสสาวะทาอยู่ค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร และต้องรักษายังไงคะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีข้อมูล ข้อมูล เป็นอะไรคะ ปักกิ้งครับ เป็นอะไรครับปักกิ้ง ปักกิ้งผมนั่งอยู่ด้วยกัน
ค่ะเหมือนเหมือนแผลเก่านะคะ ใช่ว่าเหมือนแผลเก่าค่ะ มันก็เป็นแผลปัสสาวะแล้วก็ใจเย็นๆเดี๋ยวก็หายค่ะใจเย็นๆอย่าเร่งผลค่ะอย่ากังวล
ปักกิ้งคะอย่างนี้ใช้น้ำปัสสาวะที่ดองเปลือกมังคุดทาแล้วมันจะโอเคไหมคะแบบนี้
ได้ได้ค่ะได้
ได้เนาะ
ค่ะ
อืม
ใจเย็นๆอย่าใจร้อนอย่ากังวล
มันก็
เพราะบางทีมันก็ดีที่มันเป็นเป็นอย่างนี้คือพิษมันออกค่ะ
ค่ะ
แม่กิ้งคะนุชเคยเคยเป็นเคสคล้ายๆแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นอ่ะ เออมันจะเป็นแต่ว่าของนุชจะไม่ใหญ่เท่าของน้องเขานะคะ จะเป็นเล็กๆ แต่ว่ามันจะเห็นว่าเป็นแผ่นสีเหลืองๆอ่ะ บางๆอยู่เสร็จแล้วนะตอนนั้นที่นุชดูสภาวะของนุชเองอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ มันมันร้อนแล้ว <laughs> นุชก็เลยก็เลยเอ่อใช้น้ำปัสสาวะเราเนี่ยแหละค่ะทาไปด้วย แล้วก็ <coughs> ปรับเรื่องอาหารให้มันเป็นฤทธิ์เย็น ปรากฏว่าเออไม่กี่วันเองค่ะสองสามวันเท่านั้นเองเขาเขายุบหายของเขาไปเองตรงนี้ บางทีบางทีมันขึ้นตามตามขานุชอะส่วนใหญ่บางทีจะเป็นตามขา จะเป็นอยู่สี่ห้ากลุ่มประมาณเนี้ยค่ะ ช่วงที่ภาวะที่นุชร้อนๆอยู่ อืม การคล้ายๆกัน
ถ้าเรามองแล้วเนาะ ถ้าเรามองอาการแบบนี้นะคะมันเหมือนมันร้อนใช่ไหมคะแม่กิ้ง ร้อนข้างในใช่ไหมคะแล้วปะทุออกมา
อันนั้นค่ะ ใจเย็นแล้วก็ดูแลตัวเองไปมันก็นั่นดีขึ้นเองค่ะใจเย็น
เย็นๆอย่างเดียวอย่าอยากหายนะ
ๆอย่าอยากหายอยากหายเลยยิ่งใจมันมันต้านนะคะ
ถ้าอยากหายเดี๋ยวจะหายช้า ค่ะ
กัวซาแล้วรอบก็ได้แล้วรอบ มันจะช่วยให้ระบายพิษออกมาเร็วแต่แต่ถ้ามันเพิ่มขึ้นอีกก็อย่าตกใจเพราะมันพิษมันจะระบายออกเร็วนะคะ คือตัวเองก็เคยเป็น พอกัวซาที่ขานะคะขึ้นหมดทั้งขาเลยตุ่มใหญ่ๆเหมือนเหมือนยุงกัดแต่ตุ่มใหญ่มากแล้วทีนี้ก็ใช้ปัสสาวะทาสองสามวันมันก็ยุบค่ะ
ค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่กิ้งด้วยนะคะค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราแพ้อะไรหรือไม่ก็ร้อนเกินใช้น้ำปัสสาวะทาถูกต้องแล้วค่ะใจเย็นๆแม่กิ้งบอกนะคะไม่ต้องรีบหรือถ้ามีน้ำอ่าเปลือกมังคุดที่ที่หมักเอาไว้หรือแช่ไว้กับน้ำปัสสาวะก็เอามาทาได้นะคะก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เกินนี้นะน่าจะหายนะคะเพราะแผลประมาณเนี้ย ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะมีคำถามอื่นไหมคะนุช พี่ป้อมจะตอบใช่ไหมคะเชิญค่ะ
เออผมเอาเนี่ยนี่ <laughs> กับอาจารย์ครับเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับนึกว่ามีคำถาม
เชิญเปิดกล้อง
ก็เลยก็เลยไม่ได้เข้ามาตอบด้วยก็จะบอกพี่นุชกับเอ่อทุกท่านนะครับหรือว่าผู้ป่วยตรงนี้เอาเป็นภาพรวมว่ามันอาจจะเป็นร้อนเกินก็ได้หรือเย็นเกินก็ได้หรือร้อนเย็นพันกันก็ได้นะครับแต่เรารู้แล้วว่ามันเป็นพิษที่มีส่วนเกินที่ปะทุออกมาจนผิวหนังน่ะ ให้เราตรวจสอบดูแล้วกันว่าถ้าดูองค์รวมจากประสบการณ์จากพี่น้องทำแล้วมันหายอย่างด้วยปัสสาวะนะครับแต่บางทีเนี่ยน้องอาจจะไม่ไม่ถูกกับปัสสาวะหรือไม่ชอบใจหรือยังอาจจะมีความไม่ชอบไม่ชอบอยู่นะไม่รู้ว่าเรียนรู้ได้มากแค่ไหนเอาเป็นว่าเป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันว่าพวกเราทำแล้วมันหายเนาะเกี่ยวกับผิวหนังเนี่ยดีนักแหละไอตัวสมุนไพรในตัวเราน่ะแต่ถ้าไม่ได้เราก็จะเป็นสมุนไพรถ้าเขารู้ว่าเป็นร้อนนะเราแก้ด้วยร้อนก่อนก็ได้ แล้วดูว่าเป็นยังไงถ้าใช้แล้วทำแล้วสบายขึ้นก็แสดงว่าอันนั้นอาจจะเป็นภาวะที่เอาเอาเย็นลงไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเย็นและสบายขึ้นอันนั้นก็ถูกกับเราก็แสดงว่าท่านอาจจะเป็นร้อนนะ หรือว่าท่านอยากจะตรวจสอบอีกทีนึงเอาร้อนเย็นไปทำแล้วมันดีกว่านั่นอาจจะเป็นร้อนเย็นพันกันก็ได้นะครับอย่างที่พี่เก๋บอกหรือว่าพี่นุชบอกก็ต้องปรับอาหารนะครับ สำคัญแล้วก็อย่างพี่ปักกิ้งบอกอีก <laughs> ว่าไม่ต้องไปเร่งใจเย็นๆ <laughs> ทำไปเรื่อยๆแล้วปรับไปเรื่อยๆอาหารนี่จะมีส่วนสำคัญกับปฏิกิริยาของร่างกายอยู่แล้ว เพราะร่างกายเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องใช้อาหารไปทำให้ร่างกายเขาแข็งแรง ก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกว่า ถ้าเรากินถูกเนี่ยมันจะเป็นทั้งยารักษาด้วย แล้วมันจะป้องกันได้ด้วย อย่างเช่นผักพื้นบ้านอย่างเงี้ยที่วันนี้อาจารย์ก็ได้บรรยายออกไปนะครับ ก็เห็นว่าชัดมากว่าผักพื้นบ้านเนี่ยถ้าเรารู้คุณสมบัติเขาเนี่ยมันจะแก้โรคต่างๆเฉพาะจุดได้ด้วยไม่พอ แต่เรารู้ว่ามันเป็นร้อนเป็นเย็นเนี่ยเขาสามารถป้องกันได้ด้วยในโรคต่างๆได้นะครับ แล้วก็ระบายพิษร้อนได้ดี สร้างสมดุลได้ดี นี่คือการป้องกันของ ประสิทธิภาพของสมุนไพรที่เรารู้จักเขานะ แล้วก็จะไปปรับเซลล์โครงสร้างโครงรูปได้เป็นปกติมากขึ้น พร้อมกับจุดที่เขาเป็นไม่ผิดปกติเออเป็นจุดที่ผิดปกติเนี่ย เขาก็สามารถรักษาได้ด้วย ผมว่านี่คือประสิทธิภาพที่เราต้องเรียนรู้สมดุลร้อนเย็นของร่างกายแหละสำคัญแล้วแพทย์วิถีธรรมก็ยังมีจุดที่สำคัญเพิ่มไปอีกก็คือตัวเม็ดเลือดของเราเนี่ยที่เราต้องเป็น ความกลัวกังวลเร่งผลน่ะ นั่นแหละคืออยากจะกลัวจะหายช้า มันคันมากทรมานรำคาญกับความคันอยากได้สภาพดีๆตลอดเวลาน่ะเราต้องยินดีรับ แล้วเราดูพฤติกรรมการกินของเราเนี่ยมันไม่มาแตกต่างจากตรงไหนหรอกครับว่าถ้าเรากินจากความชอบ ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีโดยที่เราไม่ได้ดูและไม่ได้ตรวจสอบว่ามันเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันจะกินเข้าไปเยอะๆแล้วจะเป็นพิษข้างค้าง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวดีแต่เรามีความชังในรสชาตินั้นในประโยชน์นั้นเพราะเราไม่เห็นคุณค่า เราก็จะขาดคุณสมบัติคือธาตุขาด ธาตุขาดก็จะเกิดทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่เป็นประสิทธิภาพก็จะเป็นปะทุขึ้นมาแบบนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้ความอยากได้ชอบอย่างใจเนี่ยมันจะกินเข้าไปเยอะโดยเกินประมาณไอ้ตัวชังก็เลยไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นประโยชน์หรือไม่ประโยชน์ก็ทำให้เราเสียโอกาสไปเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่มีความอยากเรารู้ว่ากินอะไรแล้วเป็นประโยชน์กินอะไรแล้วทดสอบดูแล้วแล้วถ้าสมมุติว่ากินแล้วสบายเราก็กินต่อสบายใจนี่ไม่ใช่สบายกิเลส <laughs> สบาปามเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็ตรวจสอบดูได้นะครับจะมีจุดพอดีของเขาเนี่ย ถ้าเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ได้เรียนรู้เพราะว่าอาจารย์ก็บอกว่า เรากินผิดมาทั้งชีวิตแล้ว จะกินผิดอีกมื้อนึงแต่มื้อเนี่ยเราจะได้รู้ไงว่าเราได้เรียนรู้ความจริงแล้วว่าเราประมาทอะไรมามากแล้ว เรารู้แล้วอดีตเราเคยผิดพลาดอะไรมาแล้วเราก็กลับลำตรงนี้แหละเอาตรงความพลาดเราเนี่ยแหละแล้วให้เรามาตรวจสอบโอ้โหเราพลาดไปเยอะนะเราจะได้มาระวังนะครับแล้วก็มาตรวจใจอีกว่าอ๋อตัวสาเหตุก็เกิดจากความชอบกินอาหารที่อร่อยอาหารที่เป็นรสจัดอาหารที่เราคิดว่าเป็นเนื้อสัตว์แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเรากินแล้วก็เหมือนกับ สบายใจเนี่ยแต่มันไม่สบายคือขาดมันก็ไม่ได้กินแล้วร่างกายป่วยก็ยังสบายใจอยู่นั่นนะแต่ร่างกายป่วยยังทุรนทุรายกินกันอยู่นั่นนะนะนั่นแหละคือความไม่เราไม่ได้ตรวจสอบละอันนี้คือเราไม่รู้นะครับว่าจะมีซ่อนเหลี่ยมของความชอบความชังความอยากของเราในใจเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยเกิดผลเสียให้เรามากมายแล้วก็ มันจะกลายเป็นว่าไม่ได้ป้องกันไม่พอมันจะไปกล้ามเนื้อเกร็งค้างโรคลามไปก่อให้เกิดโรคทุกโรคได้เลยจากอาการของเราอาการถึงบอกไงครับว่า การที่เราตรวจสอบยาเม็ดเลือดที่สุดคือต้องตรวจจากความอยากตัวเอง เห็นไหมครับ กว่าจะออกได้ต้องมาทำใจพอเป็นโรคหลายโรคนะ ต้องมาอย่ากลัวเป็นนะ อย่ากลัวตายนะ อย่าโกรธนะ ต้องมาทำใจอีกนะ แล้วกว่าจะออกไปทีละตัว โอ้โหเหนื่อยจะตายนะ <laughs> สั่งสมไปเป็นพิษร้ายตลอดเวลาที่ดูดิครับว่าความอาจารย์ถึงบอกไงว่าเม็ดที่แปดเนี่ยถึงจะต้องเป็นเม็ดเลือด ที่เรา สร้าง สร้างปฏิกิริยากับร่างกายได้โดยตรงนะครับ ก็ฝากไปประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับพี่สาพี่นุชโอ้โหพี่เก๋มากันเลือกไม่ถูกเลยก็เลยทำให้น้องทุกท่านแล้วกันพี่สาพี่พี่ทั้งนั้นเลย
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ
พอดีมี มีกับพี่หลินนะคะพี่หลินนะตอบเอ่อตอบในเรื่องของลมในท้องนะพี่สา ท่านที่มีลมในท้องนะคะหลังผ่าตัด
ค่ะ
ถ้าดีท็อกอาจใช้น้ำผสมน้ำตะไคร้หรือน้ำขิงช่วยด้วยก็ได้
นุชต้องพูดเสียงดังหน่อยไม่ค่อยได้ยินเบามาก
ลองดูค่ะ ได้ยินชัดไหมคะ
ตะโกนเลยค่ะเสียงดังเสียงฝนตกแรง
อ่า
เจ้าเท่าที่ได้
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องไม่ได้ยินนุชเสียงเบา
เท่าที่ได้นะคะ เออ
เอาเลยค่ะ
ท่าน ท่านที่มีลมในท้องหลังผ่าตัดถ้าดีท็อกอาจใช้น้ำผสมน้ำตะไคร้หรือขิงช่วยด้วยก็ได้ค่ะลองดูและก็ดื่มน้ำขิงน้ำตะไคร้ด้วยค่ะได้ยินชัดไหมคะพี่ถ้าไม่ชัดนี่ต้องเปลี่ยนคนแล้วค่ะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเค